ให้ปัญหาทุกข้อจบที่เรา ด้วย Cal-D3 Plus K2 อาหารเสริมบำรุงกระดูก ข้อ จาก TL by TSUYOI
ได้ยินเสียงไหม ช่วยจอดก่อน
เราไม่สามารถไปไม่ได้ เราไม่รู้จะช่วยใครได้แล้ว
เกินกำลังแล้วครับรัฐบาล เปิดคลิปนาทีบีบหัวใจน้ำท่วมหาดใหญ่ เปิ้ลนาครน้ำตาคลอ ทุกคนยันพร้อมเพียงหนักกว่าปี 53 สุดๆในรอบน้ำท่วม 14 ปีสำหรับสถานการณ์น้ำท่วมล่าสุดค่ะที่จังหวัดสงขลาวันนี้ 25 พฤศจิกายน 2568 เมื่อเวลาประมาณ 9:59 น. PR สงขลาประชาสัมพันธ์จังหวัดสงขลาได้มีการโพสต์รายงานหาดใหญ่วิกฤตหนักถนนลพบุรีราเมศถูกตัดขาดกระแสน้ำไหลเชี่ยวบ้านเรือนประชาชนได้รับความเสียหายเจ้าหน้าที่ให้การช่วยเหลืออพยพครอบครัวและลูกน้อยวัย1 เดือนไปอยู่ในที่ปลอดภัยวันนี้ 25 พฤศจิกายน 2568 ผู้สื่อข่าวสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดสงขลาและเจ้าหน้าที่สำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดสงขลาขึ้นรถยกสูงปภ.เพื่อเดินทางไปปฏิบัติภารกิจณศูนย์บรรเทาสาธารณภัยกองทัพภาคที่ 4 ส่วนหน้าค่ายเสนานรงค์อำเภอหาดใหญ่ระหว่างทางพบว่าสถานการณ์น้ำท่วมในพื้นที่อำเภอหาดใหญ่ยังคงวิกฤตหนักถนนลพบุรีราเมศที่เคยใช้เป็นเส้นทางสายหลักถูกน้ำท่วมสูงรถเล็กเก๋งกระบะไม่สามารถสัญจรได้มีเพียงรถบรรทุกของทหารรถบรรทุก6ล้อและรถยกสูงเท่านั้นที่ยังจำเป็นต้องสัญจรอพยพพี่น้องประชาชนที่ยืนรอขอความช่วยเหลือแต่การเดินทางไปเป็นไปด้วยความยากลำบากเนื่องจากกระแสน้ำไหลเชี่ยวแรงระดับน้ำบางจุดสูงกว่า 2 เมตรบางช่วงสูงระดับเอวซึ่งตามประกาศของกรมอุตุนิยมวิทยาคาดว่าปริมาณน้ำจะเพิ่มสูงขึ้นอีกในวันนี้ 25 พฤศจิกายนเนื่องจากยังมีมวลน้ำจากพื้นที่อำเภอสะเดาไหลลงมาสมทบแต่หากไม่มีฝนตกลงมาเพิ่มหรือฝนทิ้งช่วงสถานการณ์จะเริ่มคลี่คลายตั้งแต่วันพรุ่งนี้ 26 พฤศจิกายนระหว่างเดินทางเจ้าหน้าที่ได้พบกับบ้านเรือนประชาชนจำนวนมากถูกน้ำท่วมรถยนต์หลายคันได้รับความเสียหายบางคันถูกกระแสน้ำพัดจนกีดขวางเส้นทางจราจรรวมถึงมีประชาชนออกมายืนรอรับการช่วยเหลือเป็นจำนวนมากหนึ่งในนั้นคือชาวบ้านเกาะหมีพร้อมกับภรรยาและลูกน้อยวัย1 เดือนที่มีการออกมาโบกรถขอความช่วยเหลือหลังจากที่บ้านพักถูกน้ำท่วมจนไม่สามารถเข้าพักอาศัยอยู่ได้ชาวบ้านให้การว่าปกติถนนเส้นนี้แม้จะมีน้ำท่วม แต่ไม่เคยเข้าบ้านทำให้ตนชะล่าใจเพราะคิดว่าพักอยู่ชั้น2น่าจะปลอดภัยแต่ปีนี้ระดับน้ำเพิ่มสูงและไหลแรงผิดปกติจนต้องรีบอพยพโชคดีที่เจ้าหน้าที่ปภ.เขาให้การช่วยเหลือได้ทันเขายังกล่าวว่าเหตุการณ์ปีนี้รุนแรงกว่าทุกปีที่ผ่านมาหลายคนไม่ทันตั้งตัวและหวังว่ารัฐบาลจะเร่งเข้ามาเยียวยาผู้ประสบภัยพร้อมกับมีการขอบคุณเจ้าหน้าที่ทุกหน่วยที่ทำงานอย่างเต็มกำลังเพื่อช่วยเหลือประชาชนในวิกฤตครั้งนี้อย่างไรก็ตามเหล่าบรรดาคนกู้ภัยต่างออกมาพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าน้ำท่วมภาคใต้ปีนี้หนักกว่าปี 53 เช่นเพจพรเทพฉัตรเจริญจิตได้มีการโพสต์เอาไว้หลายเหตุการณ์ระบุว่าเวลา 21:45 น.หาดใหญ่ถนนทุกเส้นทางไม่สามารถเข้าได้เวลานี้และอีกโพสต์ค่ะเมื่อวานนี้บอกว่าคืนนี้ตี 2ถึงตี 5น้ำจะท่วมพีคสุดทำลายสถิติปี 53 พร้อมกับมีการใส่อีโมจิตกใจส่วนทางด้านของคุณบุ๋มปนัดดาและคุณเปิ้ลนาครที่ก็มีการช่วยเหลือน้ำท่วมมาหลายพื้นที่ยังออกมาบอกเลยว่าน้ำท่วมรอบนี้หนักมากสุดๆ โดยดร.ปนัดดาวงศ์ผู้ดีได้มีการโพสต์ว่าช่วยน้ำท่วมมาหลายปีไม่เคยเจอสถานการณ์ที่เต็มไปด้วยความสิ้นหวังและอันตรายแบบนี้นอนแทบไม่หลับเลยเป็นห่วงพี่น้องชาวใต้ทุกคนนะคะขอให้ทุกคนปลอดภัยพร้อมกับมีการใส่อีโมจิร้องไห้ส่วนทางด้านของเปิ้ลนาครค่ะหนึ่งในผู้ที่มีการเข้าไปช่วยเหลือประชาชนแต่กลับกลายต้องเป็นผู้ประสบภัยเนื่องจากเรือเสียและได้รับการช่วยเหลือออกมาแล้วสุดท้ายก็ต้องน้ำตาตกเพราะอยากที่จะช่วยทั้งคนและสัตว์แต่ไม่สามารถทำอะไรได้เพราะกระแสน้ำที่แรงมากต่อมาเมื่อเวลา 22:32 น.เมื่อคืนวานนี้ได้มีการโพสต์รัวๆว่าเพราะแล้วออกมาได้แล้วน้ำท่วมหาดใหญ่ใจร้ายมากและบอกว่าหนักที่สุดในรอบ 14 ปีตั้งแต่ช่วยน้ำท่วมมาแต่เจ้าตัวก็ไม่ย่อท้อค่ะบอกว่าพรุ่งนี้กูจะสู้ต่อแจ้งมาต่อมาคุณเปิ้ลนาครค่ะก็ได้มีการโพสต์อีกว่าเกินกำลังผมแล้วครับรัฐบาลเดี๋ยวเราจะไปชมคลิปเหตุการณ์ค่ะที่มีการเข้าไปช่วยคุณเปิ้ลนาครออกมากันเลยค่ะ
เราไม่สามารถช่วยคนได้ เราไม่รู้จะช่วยใครได้แล้ว มันเยอะมากตอนเนี้ยคนเยอะมากที่ต้องการออกจากบ้าน
เดี๋ยวมาช่วยเดี๋ยวมาช่วยเดี๋ยวมาเดี๋ยวมา
ถ่าย ผู้ใหญ่ดูอ่ะ พี่ ต้องให้ผู้นำประเทศดูเนี่ยแบบนี้โอ้โหนะ
กำลังเราไม่พอกำลังเราไม่พอใจไหม
กำลังเราไม่พอ
ทุกคนต้องการตอนนี้ทุกคนต้องการ มัน ทุกคนกำลังจะตายหมดแล้ว
ออกซ้ายดีกว่าออกซ้ายออกซ้ายเราตีวง ออกซ้ายตีวงครับ
โดยหลังจากที่คุณเปิ้ลนาครค่ะมีการออกมาโพสต์ว่าเกินกำลังผมแล้วครับรัฐบาลก็ทำให้มีคนไทยค่ะเข้าไปแสดงความเห็นเป็นจำนวนมากว่าพี่เปิ้ลออกมาเขียนขนาดนี้ถือว่าสุดๆแล้วเอาไม่อยู่จริงๆคำนี้จุกมากค่ะที่ทำเต็มที่และดีที่สุดแล้วค่ะอีกคนก็มีการขอบคุณคุณเปิ้ลนาครว่าสิ่งที่คุณทำให้ผู้ประสบภัยครั้งนี้มีค่ามากกว่าที่คุณคิดหลายเท่าในวันที่หลายฝ่ายยังคงตั้งหลักกันไม่ถูกคุณกลับลงพื้นที่จริงช่วยคนจริงและขยับทุกทางด้วยสองมือของตัวเองขอบคุณที่ไม่รอคำสั่งไม่รอเวลาไม่รอให้ใครผลักดันแต่เลือกลงมือทำทันทีกำลังใจจากคนในพื้นที่ค่ะเราเห็นค่าในสิ่งที่คุณทำจริงๆพร้อมใส่อีโมจิหัวใจและอีกคนบอกว่าช่วยต่อไปนะคะหนูขอร้องและในคอมเมนต์ค่ะก็พบว่ามีประชาชนในหาดใหญ่ต่างมีการส่งเสียงขอความช่วยเหลือมาเป็นจำนวนมากเช่นสวัสดีค่ะขอความช่วยเหลือหน่อยค่ะอดข้าวอดน้ำมา2วันแล้วค่ะซิตี้คอร์ท66ถนนสันติราษฎร์ตำบลหาดใหญ่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาคนติดในหอพักจำนวนหลายคนค่ะระดับน้ำจะขึ้นชั้น2ของอพาร์ตเมนต์แล้วค่ะจุดสังเกตตึกเขียวชมพูคนต้องการออกจากพื้นที่เบอร์โทรติดต่อ 081 037 7244 ชื่อว่าคุณสาวและก็ยังมีอีกคลิปหนึ่งค่ะที่บอกเลยว่าบีบหัวใจคนที่ได้เห็นมากเมื่อผู้คนค่ะต่างมีการตะโกนเรียกเรือกู้ภัยที่มีการเข้าไปช่วยเหลือด้วยความหวังขณะที่เรือกำลังแล่นออกไปซึ่งอาจจะไม่ได้ยินเสียงเรียกหรืออาจจะต้องมีการทยอยรับส่งเนื่องจากเรือหนึ่งลำค่ะไม่สามารถที่จะบรรทุกจำนวนคนได้มากโดยเราจะทิ้งท้ายกันไปด้วยคลิปนี้และก็อีกหลายๆคลิปค่ะที่สะท้อนถึงความเดือดร้อนที่รอการช่วยเหลือของพี่น้องประชาชนสุดท้ายนี้ทีมข่าว เดอะคริติคค่ะขอส่งแรงใจให้กับพี่น้องชาวหาดใหญ่ขอให้ปลอดภัยทุกคนค่ะ
โอ้ ดูเสียงชาวบ้าน พี่จอดก่อน โอ้ โอ้ฝั่งนู้นก็เรียก ขนลุกอ่ะ ได้ยินเสียงไหม เธอจอดก่อน โอ้แต่โอ้ยขนลุก ตะโกนขนาดนั้นเลย ทุกทิศเลยอะตอนนี้ ฝั่งหนู คนตรงนั้นก็อยู่อุ้ยหลายคนเลย
จุดชนวนสงครามนิวเคลียร์ World War III โดยนาวากาศเอกสำริดทองอิน คำนิยมโดยคุณสนธิยานชื่นฤทัยในธรรม เพียง 220 บาท โปรโมชั่นพิเศษจองภายในเดือนกันยายน 2568 รับส่วนลด 20% เหลือเพียง 198 บาทแถมส่งฟรี สนใจสั่งจองหนังสือได้ที่ Line ID @chapsi.store หรือโทร 094 236 9493